เฮ้ยเดี๋ยวตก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 
<laughs>
ตกใจหมดเลยเฮ้ยอีกสองนาทีเท่านั้น
เฮ้ย จริงเหรอวะ
ใช่
เฮ้ย
ครับ อะไร
ไม่รู้
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย มาแล้ว
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยสวัสดีค่ะ
ไม่ ลืมเพลง สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับ
อยู่กับครับ
ครับ อยู่กับครับที่หนึ่งกับครับที่สองเนี่ย เดี๋ยววันนี้เราจะมา
ใช่
Minecraft กันด้วยนะครับ <laughs>
ใช่ครับผมอยู่ในแม็กครับนะครับ
คือเราอะเล่น Minecraft กระจอกมากเว้ย แล้วคือคุณแป้งก็มาเติมเต็มความฝัน เพราะว่าเราเคยอยากเล่นแบบนี้มาก แต่คือแบบผมกระจอกเกินไปที่จะเล่นมันคนเดียวนะ
ก็เลยมีผู้ช่วยมาช่วย
ก็คือวันนี้จะมานั่งดูคุณแป้งไลฟ์นะ โอเคเชิญเลยครับคุณ <laughs>
อะไรนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันไม่ใช่อย่างที่พูดไปเมื่อวานนี่นะ
สงสัยอะแบบนี้มันมีกลางวันกลางคืนไหม
มีมีอยู่แล้วแบบแบบเอาชีวิตรอดปกติเลยเว้ยแต่ว่าแบบแค่เราอยู่บนที่สูงบนเกาะ
จะมีมอน เอ๊ะ มีมอนไหม
มีแน่นอนคุณถ้าแบบว่าเราทำพื้นที่กว้างๆไว้อะแบบถ้ามันไม่สว่างอะมันก็จะเกิดขึ้นมาเว้ย
พวกแบบ แล้วถ้าสมมุติว่าเราไม่ขยายพื้นที่อะ มันจะเกิดใส่หน้าเราไหม
ไม่เกิดไม่เกิดเพราะมันเล็กเกินไปหรือ
เออ งั้นเราก็อยู่กันเฉยๆตรงนั้นดิวะ ก็ไม่ต้องขยับ พอไม่ขยับใช่ไหม เราก็ไม่หิว ก็ไม่ต้องหาข้าวกิน ไม่เห็นต้องทำอะไรเลย
คุณเรามันจะมันจะเรียกว่าเลนเหรอ
<laughs> เฮ้ย คือเรา คือเราโอเคค่ะ
เฮ้ย
อุ้ยทำไมยืนหมิ่นจังเลยอะ
เฮ้ยจะมาแอบยืนข้างหลังอะสรุปคือเดินมาข้างหน้า
โอ้ยน่ากลัวว่ะ เฮ้ย อยากลองบินบ้างอะ จะลองขยับเข้าไปใกล้ๆ
มาลองเดี๋ยวมาลองลองลองดู
ลอง <laughs> คือ คือเราแค่ทดสอบระบบนะ เดี๋ยวจะแบบวัดมันต้องกดอะไรนะ
อืม
ชิปปะ
กดชิปครับกดชิปกดชิป
อุ้ย เดี๋ยวไม่เห็นติด ทำไมชิปไม่ติดวะ คุณแป้งขี้โม้ปะนี่
กดชิปค้างไว้ไหนคุณลองกดชิปสิคุณลองกดชิปก่อนคุณ
คนละชิปกันปะเนี่ย ชิปเมื่อกี้โทษนะชิปหาย
เอาเนี่ยเห็นไหมมันกดได้แล้วก็กดค้างใช่ไหม
อันนี้มัน อ๋อ เราไปตั้งเป็น control
อ๋อกดกดค้างใช
อ๋อ เราไปตั้งเป็น
่
control
อ๋อโอเคมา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 
ถามจริงอยากรู้ว่าในนี้มีอะไรบ้าง
เราก็จะมา จะมีบล็อกน้ำแข็งกับลาวาครับผม
ถ้าสมมติว่าเราหยิบเดี๋ยวนี้แล้วโยนลงไปเลย
คือ คุณไม่ได้
<laughs>
ไม่ได้ no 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 no
เฮ้ย เขาเริ่มทำมาหากินแล้วอ่ะเดี๋ยวผมผมจะนั่งดู
มาแล้วมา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 
เฮ้ย น้องอะ ใครยัง ใครยังแบบ เอ่อ ใครยัง เขาเรียกว่าอะไรวะ มีตัวอย่างดีๆให้ดูนะ ใช้งานผู้หญิง เราก็นั่งดู
ชัดเจนมากนี่อย่าตกลงอย่าตกลงไปในลาวานะเดี๋ยวตายไม่บอกว่าอย่าลงมา
<laughs> เอาเลยเอาเลยเออโห <laughs>
คุณเอาอย่าอุ้ยเดี๋ยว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 ขึ้นมาขึ้นมา
โอ้ยเราสปอยในลาวา เดี๋ยวก็เดี๋ยวลงไม่ได้
วางดินให้ก่อนโอเคโอเคเออ
<laughs>
my god ครับ
เหมือนมาเป็นภาระ
โอ๊ย
<laughs>
เดี๋ยวเขาวางดินให้เพิ่มเลยเขาแบบโอเคเป็นห่วงมาก
ไม่เอาแล้วไม่แล้วเรา
มามามา
ไม่เอา
โอ้โอ้มานี่มานี่โอ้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 คนเรามาผิดพลาดกันได้คนเราผิดพลาดกันได้
<laughs> <laughs> น้ำตาจะไหล
เดี๋ยวจะมาสอนบทเรียนเริ่มต้นนะคะอ่าอย่างแรกเลยให้ตัดไม้ก่อนเลยฮะ
หนู หนูอยากกลับบ้าน
ตัดไม้
<laughs> ทำไมมันตกไปข้างล่างอะ จะทำยังไงอะ
ก็ ก็มันก็คือการ
เราจะกระโดดตาม <chuckles> ตามลงไปเอามา
ไม่ได้นะคะ
<laughs>
เฮ้ยเริ่มกว้างขึ้นแล้ว
เพิ่มเพลง โหเรียบร้อยแล้วสร้างครอบครัวฮะ
หืม
สร้างวิลเลจไง
อืมอ๋อ
ฟักไข่
อ๋อ
เออ
อ๋อแล้วไปแล้วไป
ใช่ อุ้ยคิดอะไรอ่ะ
เปล่านะคุณนั่นแหละคิดอะไรอ่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อ่ะเขาเขาวางผิด
<chuckles>
<laughs>
อ๋อนี่วางแบบครึ่งครึ่งชิ้นเหรอ
ใช่มันจะได้ประหยัดหินมากขึ้น
อ๋อปลูกทีละต้นมันมันไม่ทันใจว่ะชาวสวนแป้ง
เฮ้ยหรือว่าจะบอกว่าให้เรา
โอ้ยเกิดอะไร
มีคุณบอกให้กด alternate เอฟ สี่
คุณแป้งยี่สิบบาทคุณกดให้ดูหน่อยขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับพี่ขอโทษครับ
<laughs> เกือบเมื่อกี้แบบเมื่อกี้แบบง้างอะนะ
เมื่อกี้สีหน้าเงยหน้าขึ้นมาคือจริงจังมากเลยแบบกดแล้วนะกดแล้วนะจองจริง <chuckles> คุณว่าข้างล่างมีเหล็กปะ
เออเขาเขาว่าเป็นไปได้นะคุณเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าพูดไม่จบนะ
ได้เดี๋ยวลงไปดูแป๊บนึงนะ ขอบคุณนะเนี่ยจากคุณปิงฮาร์เนี่ย Minecraft มีตอนปีสองพันเก้ารวมๆตอนนี้สิบสามปีแล้วครับมากกว่าคนในไลฟ์ขอบคุณนะเนี่ยจากคุณบาบาทอจ้าแฟนใหม่พี่เซสาวหล่อเท่สินะฮะ
ว้า ฮะฮะฮะ
ขอบคุณณเดชน์ด้วยนะคะขอบคุณณเดชน์จาก
อ้าวทำไมทำไมข้ามคำถามเนี่ยเดี๋ยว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 เราเราเมื่อกี้คำถามแล้วเรายังตอบกันไม่จบเลยนะ
น้องเต้ เนี่ย ครับ ขอบคุณณเดชน์ด้วยนะจากคุณฟอสบอกเลยนะเว้ยว้าวเดี๋ยวเดี๋ยว
มามามา
เฮ้ยเฮ้ยหนุ่มมาดิอ้าเจ็บ
ซอมบี้ตัวแรกของคุณ
เอ้ยเราต้องตีให้ตายดิไม่งั้นเราก็ไม่ได้ของอ๋อ
อืม
ทำไมเขาซัดทีเดียวตายวะนี่ซัดอยู่สามสี่ห้าทีคุณเป็นใครวะเนี่ย
เขาใช้ขวานอุ้ยเอาละเขาแล้วโอ้ยแต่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 
มาดิอืม เอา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 กำลังจะตายแล้ว <laughs> หัวใจเหลือดวงครึ่ง
แต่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 อุ้ยเอาอ่ะเขาเขาเก่งนะเขาเก่งเอ้ย
ไม่ได้อะไร
เอาอ่ะเขาไม่ธรรมดาเด้อ
เราจะมีประตูเฮ้ยได้ไงวะ
โอ้ยว้าวเฮ้ยได้แล้วเฮ้ยได้จริงด้วยขอบคุณคนดูด้วยนะครับ
พี่ผมว่าผมคงต้องไปเกิดใหม่ว่ะเลือดผมแบบ
<laughs> เขามีมองหน้าเราด้วยนะ
พี่ครับอยากได้ดาบไปซัดอะฮะ
อยากเล่นดาวได้ครับได้ครับโอ้โหเพื่อน้เพื่อนน้องนี่ทำได้หมดเลยครับ
โอ เอาเขาเอาเขามาแบกแล้วก็เป็นแรงงานแล้วก็มาสั่งเขาทำนู่นทำนี่ด้วยคุณแป้งคุณแป้งคุณแป้ง
นี่ครับนี่ครับ ตรง ครับผม
ไปแต่งงานกัน <chuckles> แต่งงานกัน <chuckles>
เอาใช้ใช้เหตุเป็นสินสอดใช่ไหม
ใช่ไหมฮะมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงเฮ้ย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 เกิดอะไรขึ้น
เออ
มีมีคนโกงอ่ะมีคนเขาเสกน้ำแข็งอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่เราแค่เอาเราแค่เอาของที่หายไปขึ้นมาเอง
แก ใคร
เดี๋ยว
นั่นไงนายนายนายเด็กชายวิสาเดี๋ยวฟ้องฟ้องครู่หน่อยดิเราไม่กล้าฟ้องอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว
เขาน่ากลัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปไปต่อไม่ได้ไงเดี๋ยวเราไปต่อไม่ได้ไง
ดูดิเนี่ยมันคือการบูลลี่เลยเว้ยเคยเห็นคาเบด้งไหมนี่คือคาเบด้งอากาศ <chuckles>
เขาไม่ได้
และขณะนี้ฮะแป้งบอยกำลังเข้าไปซัดเข้าไปกับ skeleton นะ
เอามาเอ้า
ร่วงไปแล้วหนึ่งนะตอนนี้สองกำลังต่อยกันอยู่ฮะโอ้โหนี่
อืม
โฮลีผู้กล้าหาญก็ยืนดู
โฮลิวูกา
ห่างๆอย่าง <laughs> แชทดูไว้ผมค้าประตูเป็นด้วย
เฮ้ยเอาว่ะ เก่งมาก อุ้ยเก่งมากเก่งมากเก่งมาก
รู้สึกเหมือนแบบเก่งมากเลยลูกในที่สุดหนูก็
เก่งมากลูกแม่
ได้ครับแม่
<laughs> อืม
เฮ้ยไฟไหม้
อุ้ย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 
เราทำอะไรได้บ้าง ทุบทิ้ง
ต้องรีบขุดไม้ออก
ไหม้ได้ไงวะ
โอเคครับเคลียร์เคลียร์เคลียร์ครับเดี๋ยวเดี๋ยวบ้านโอ้โห
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ คุณคุณคุณ
คุณเขาไหวเขาไหวคุณเขาไหว
เดี๋ยวเราเป็นเชียร์ลีดเดอร์ให้เคยเคยเห็นป่ะแบบไฟฟ้า
<laughs>
ท้าดินได้ยินถึงสวรรค์
ดูเป็นฮะติดตลกเปิดสวรรค์ขอเชิญเทวดาลงมาลงมาเสียโอ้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 
เออ เราต้องหนึ่งสองหนึ่งสองสามอ่ะ โหนี่เขาขุดเร็วขึ้นเลยเห็นป่ะ
โอ้
บัฟยี่สิบ
ได้ค่าจ้างเท่าไหร่คะเนี่ย
วันละสามสิบบาทอะ
<laughs>
เออเหมือนเราเหมือนเริ่มเหมือนเด็กจริงๆแล้วเนี่ยจะโดดนู่นจะโดดนี่ไม่ไม่อย่าลงมาฮะ วะวาร์ปเหรอฮะ
ใช่ครับพลังของแป้งบอย
โอ๊ะอะไรอ่ะเอาเกิดเกิดเกิดอะไรขึ้นต้นไม้โตไป
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตะ อ๋อต้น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 
เอาเดี๋ยวติด อะไรวะ
<laughs>
บอกรักคุณแป้งเร็วฮะตราบใดที่เขาขุดหินไม่ครบสิบกองผมไม่บอกรักเขาหรอก
เฮ้ยเฮ้ย ครบแล้วครบแล้วแต่ว่าแบบว่าเอาไปวางแล้วไงแล้วครับ
ไม่เกี่ยวไม่นับไม่นับ
ครบแล้วครับครบแล้วครับ
ไม่นับฮะ
<laughs>
ไม่ว่าคุณจะเล่นอะไรต่อไปผมไม่นับอะ
เข้าใจร้ายมากเลยอ่ะ
Why มาดิ มาดิวะมาดิวะ
ไปเลยครับไปเลยครับ
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Shit เอ้า
อุ้ยดีนะมันระเบิดน้อยมาก
ทำไมระเบิดแค่นี้โอ้กระจอกจังเลยมาอีกดิ
อุ้ยเอามาแล้วเขาห้าวเขาห้าวอ่ะ
เฮ้ยทำไมขุดแล้วมันกลายเป็นอันนี้ออกมา
เฮ้
มันกลายเป็น
อ๋อมันต้องเอาไปคราฟใหม่
อ่า ได้ได้เดี๋ยวครับอันนี้กันนี่ เหมือนเขาเริ่มเขาเริ่มโมโหแล้วเขาคาบเสร็จแล้วเขาก็ปาใส่หน้าแบบโพะ
ไม่ไม่
แบบอีกแล้วเหรอวะ
ไม่
โฮลี่มันเอาอีกแล้วเหรอวะ
ไม่ เราเราให้แบบนุ่มนวล
โอ้โหเมื่อกี้คือดีดใส่หน้าโพะถ้าเราวิ่งชนกระบองเพชรอ้าวไม่เห็นเป็นไรเลยอ้าวเอ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยว เราเรา <chuckles> หวังดีหวังดีกะว่ากะกะกะว่าจะ
อ
ดีดอือกมาจากกระบองเพชรน่ะกะกะกะว่าจะ
ม อื ม
อุ้ย
ว้า มีคนฆาตกรรม
<laughs>
หันมาดิเลย หันมาดิ
<laughs> อ๋อ พี่ครับพี่ครับเอาของไปก่อนครับผมเสียดายของนี่ครับพี่เอาของไปก่อน นี่ของของพี่นะคะ
เอาให้หมดเลย
เอาของไป
ให้หมดเลย
แค่นะพี่ แค่นะ หมดหมดละเหลือ pickaxe อันนี้อ่ะอีกนิด
ไม่อย่าคิดสั้น
ใช่ใช่แล้ว
ไม่
ใช่แล้ว <laughs> หมดแล้ว
ไม
ผม ผม ผม่ผมไม่กล้ามองหน้าก็แล้ว กล้าสบตา
อยู่ไหนแล้วนะ อุ้ยนั่นไง
อย่า อย่าเลย ไม่ได้หรอก คนกันเอง ค่อย ๆ คุย ค่อย ๆ พูด ค่อย ๆ จา ค่อย ๆ พูด ค่อย ๆ จา เรื่องเมื่อกี้มันเป็นเรื่องที่แบบ <laughs> ช่วยด้วย <laughs> อ้าว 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 เดี๋ยว ๆ ๆ <chuckles>
อุ้ยเขาตีเราทีนึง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 
อุ๊ย ทำไมเขาวิ่งเร็วกว่าวะ ด้วยเหตุผลบางอย่างทำไมเขาวิ่งทันวะ ฉิบหายแล้วไง เอ่อ ไปเองก็ได้
โอ้โห ยังไม่ทันได้เล่นบทเบียวเลยนี่แน่อะไรอะไรผม
คุณ คุณจะห้าวกับเด็กสร้างบ้านจริงเหรอวะ?
ปัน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 เฮ้เข้าไม่ได้สิเฮ้เข้าไม่ได้ละสิเข้าไม่ได้สิ
บ้านมีประตูหลัง <chuckles> โอ๊ย ขึ้นไม่ได้
ขึ้นไม่ได้สิขึ้นไม่ได้สิ
มา มาแล้ว มา
ครับ
ขุดอะ
ครับ
ถอดใจเมื่อกี้นี้ขุด ขุดเลยอะคุณกำลังคุณโดดไปพร้อมกับของครึ่งกล่องของคุณ
ครับครับ ครับครับครับ
ใช้แรงงานที่แท้จริงเลยว่ะ ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามา ขอบคุณทุก โดเนต ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกคนด้วย แล้วก็เจอกันพรุ่งนี้ฮะพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เจอกันได้
เจอกันครับผม
ทุกคนน่ารักว่าเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย เดี๋ยว ๆ ๆ ๆ เมื่อ เมื่อกี้อะไรนะ เมื่อ เมื่อ เมื่อกี้อะไรนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตามนั้น แล้วเจอกันครับผม เจอกันพรุ่งนี้สองทุ่มครึ่งเหมือนเดิม
เจอกันครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
จุ๊บ ๆ มา เฮ้ย
เฮ้ย
อุ๊ย <scoffs> ชอบยืนจ้องหน้า
เฮ้ยนี่เหรอนี่แน่แกล้งเขาในไลฟ์นี่แน่นี่แน่นี่แน่แกล้งแกล้งเหรอ
เฮ้ย มาๆเดี๋ยวไม่ตีผู้หญิง เอาเลย เหลืออีก ห้า ดวง ไป Go
นี่นี่แน่นี่แน่
ไปเลยไปเลยเออ
นี่แน่นี่แน่นี่แน่เออ
เออให้มันสะสม อีกนิดหนึ่ง
เออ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 ฮุเร่
อีกนิดหนึ่ง อีกนิดหนึ่งเออ